น่าจะเต็มครับ กาแฟขึ้นหมดแล้วปิดฝาครับ ไปทานกาแฟเรียบร้อยเรามาทานกันเป็นแบบ black coffee กันครับ สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 22 กรกฎาคม 2568 นะครับเช้านี้หัวกลมตื่นมาชงกาแฟณวังสุดาเทพเมืองปทุมนะครับ เมื่อวานหัวกลมไป ดูหนังมา2เรื่องนะครับ2เรื่องซ้อนเลยโดยใช้ จองของ Major M Pass ก็ดีนะครับ ตกคนหนึ่งตกประมาณสัก400 บาทเมื่อวานที่จ่ายไปนะครับแต่ว่าดูหนังได้1เดือนนะครับ กี่เรื่องก็ได้นะครับแต่ว่าข้อกำหนดก็คือ1เรื่องเนี่ย ได้แค่1ครั้งเท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็น ที่นั่งที่ พิเศษขึ้นมาหน่อยก็อาจจะมาเสียเพิ่มอีกเล็กน้อยเมื่อวานผมเสียเพิ่มไปอีกประมาณ20 บาทเพราะว่าเป็นโรงพิเศษนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ถือว่าสนุกดีดูหนังไป2เรื่องดู F1 กับดู ไดโนเสาร์ นะครับ ก็สนุกดีนะครับได้ความตื่นเต้นกลับมาโอเค พยากรณ์อากาศวันนี้นะครับอยู่ที่ วันนี้คาดว่าฝนน่าจะตกพรำๆอย่างเงี้ยทั้งวันนะครับเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดไปเพราะว่า มันจะเป็นหางเลขของวิภานะครับเพื่อพายุเริ่มเข้ามาทางด้านภาคเหนือ ทางฝั่งภาคกลางก็โดนหางเลขมาด้วย ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ออกไปทำงานนะครับขับขี่ รถด้วยความระมัดระวังฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ก็ระวังสุขภาพกันด้วยโอเคครับเช้านี้หัวกลม มาชงกาแฟดีกว่าครับเราจะใช้ หม้อเบลติน้อยของเรานะครับหม้อเบลติ2คัพนะครับแล้วก็วันนี้ผมจะใช้ยังอยู่ที่เอโร่เหมือนเดิมนะครับเป็นกาแฟโรบัสต้า ของทางภาคใต้ โอเคเราไปดูขั้นตอนทาน Black Coffee กันดีกว่า สักครู่นะครับไปบดกาแฟกัน ขั้นแรกผมว่าก็ต้องต้มน้ำกันก่อนครับ ใส่น้ำลงในกาน้อยของเรา นะครับ ยัดครับ โอเค ต้มน้ำไปก่อนนะครับ ถัดมาก็ มาเรื่องของกาแฟ โอเค บดกาแฟกันครับรอกาแฟบดสักครู่นึง โอเค ใส่ได้แล้วนะครับ หอมกรุ่นเลยก็ใส่ลงใน ถ้วยน้อยของเราได้เลยครับ ได้กาแฟมาแล้ว นั้นก็ เอา น้ำร้อนเราลงมาได้เลยนะครับ แล้วก็น้ำร้อนใส่ลงใน หม้อน้อยเรานะครับ อย่าให้เลยวาว ปิดฝาให้สนิทครับ หลังจากนั้นก็หรี่แก๊สลงหน่อยนะครับ อย่าให้ ไฟแรงนัก เอาหม้อน้อยเรา ขึ้นเตาได้เลยครับ เปิดฝาขึ้นนิดนึง เดี๋ยวรอกาแฟกันสักครู่ครับ มาแล้วนะครับถึงตอนนี้เราก็หรี่แก๊สลงหน่อยครับ โอ้ หิมะจัดเต็มอีกแล้วหม้อเบรตินี่เชื่อใจได้จริงๆสวยงามครับ โอเค มาจัดเต็มครับ กาแฟขึ้นหมดแล้ว ปิดฝาครับ ไปทานกาแฟกันได้ครับ กาแฟเรียบร้อย เรามาทานกันเป็นแบบ Black Coffee กันครับ โอเค เรียบร้อยไปทานกาแฟกันได้ครับโอเค เรียบร้อยนะครับ จะได้กาแฟมาแล้วพร้อมเสิร์ฟเลย วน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 นิดหน่อยเสิร์ฟได้เลยครับ โอ้ เรียบร้อยครับ โหกาแฟหอมกรุ่น Black Coffee ยามเช้าครับ หัวกลมชงกาแฟชงกาแฟณวังสุราเทพเมืองปทุม กาแฟ เอโร่นะครับโรบัสต้า จากภาคใต้ หม้อเบเรติ2ครับหม้อน้อยของเรา จารูและเตา APG ครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่เองนะครับ สวัสดีครับ โอเคได้เวลาชิมกาแฟกันครับเช้านี้ผมใช้หม้อเบเรติ2 cup หม้อน้อยของเราอีกแล้วครับโดยชงเป็น Black Coffee นะครับ โดยใช้กาแฟโรบัสต้าเหมือนเดิมช่วงนี้อยู่กับโรบัสต้าครับชอบกาแฟช่วงนี้มากของเอโร่ครับ โอ้สดชื่นยามเช้ากาแฟ light ๆวิธีนี้เนี่ยมันลดความขมลงได้เยอะ สดชื่นยามเช้าครับ โอเคครับอย่าลืมหามาทานกันนะครับโมกาพอต2ครับด้วย หม้อเบเลติและกาแฟเอโรโรบัสต้า สดชื่นยามเช้าครับ